กูบอกตัวนี้กูก็บอกตัวนี้กูมั่นใจตัวนี้กูก็เล่นตัวนี้ยายน้อยยังบอกเด้บ่แต่ว่าลัก
พี่ดาหนีของแม่แหม่ม
ครับขอบคุณครับ
ร้อยนั่นหามาแน่นอนเฮายังเว้ากับเจ้าอยู่แม่นบ่
แม่น ครับ
ยายน้อยว่าบ่เปลี่ยนแปลงหานี่ยายน้อยคันมา
ครับ
532 523เฮานี่ซะเนาะบ่าวเฒ่ายายน้อยยังว่าอยู่
เสียดายเลขนกบอกเนาะเจ๊หน่อยเนาะ
อือ บัดโอ้ยยายน้อยเห็นหาแล้วข้างล่างรุ่นแล้วเด้เอ้ยบ่53ก็52เด้อว่าซั่นยายน้อยว่า
ครับอืมแต่นกบอกว่างเลยก่อนที่คุยกันนิดหน่อย
ยายนกบอกว่าจังซี่เนาะ FC ยามมื้อเช้ายายน้อย6โมงมื้อเลขออกหั่นนะบัดนี้ยายน้อยก็มาสีขี้หูขี้ตาปลุกหลานแล้วแม่นบ่
ครับ
มันละบินมาจ้องหน้ายายน้อยอยู่กกกล้วยย้วนนี่นี่กกกล้วยย้วนยังทายเพิ่นเบิ่งโตบ่ใหญ่เด้
ครับ
FC โตซ้ำนี่ล่ะนกโตสีเขียวเลย มันก็มองว่า97
ครับ
เบิ่งหน้ายายน้อย
อ่า
97 มันเบิ่ง97ไปเลย
ครับ โอ้
บัดยายน้อยมันว่าเลขมันสิบ่ออก97บ่
อ่าก็จะมาคุยกันกับยายหน่อยนะครับผม
มันคืดดิเบาเฒ่า
ครับ
บาดเอ้าก็มื้อนั้นกูก็มาฝันกูซื้อเลขมาแล้วกูมาฝันว่าเขาลักรถคันขาวกู
ครับ
ไปทุบพร้อมเฮ็ดจั่งใดหึยังเว้ากันกับเจ้าอยู่
ครับ
รถคันขาวของป้านี่เลขหมานนี่ป้ายังว่าอยู่
ครับ
มันมาออก597แม่นบ่รถยายน้อย 579นั่นล่ะ
ครับ เนี่ยครับอ๋อครับ
บัดนี้มื้องวดนี้ยายน้อยก็ฝันว่าจั่งซี้ล่ะ FC คันยายน้อยบอกมันบอกโดนมื้อแล้วเนาะมันซ่าอาจจะว่าไปตรงกับอาจารย์ผู้ที่เคยสึกแล้วเคยเบิ่งงวดนี้ยายน้อยฝันว่าเขามาผ่าแต่พี้ล่ะผ่าแต่ตีนลง
ครับ ครับ
ค่ะ
เอายายน้อยไปผ่าตัด
ครับ
ผ่าตัดไปลงปอฮอดกับม่อมเนาะเว้าความสุภาพนี่ล่ะเขาลงมาแหวกท้องยายน้อยออก
ครับ
นายแพทย์นั่นว่าเอ้านี่โรคพยาธิของเจ้าออกจากตัวแล้วเจ้าก็สิได้โชคว่าซั่นบาดเราที่ประทับตาโรงพยาบาลเพิ่นว่ามันเป็นตาโรงพยาบาลเด้บ่าวเฒ่าทุกซองนั่นล่ะเพิ่นเป็นประทับตาเคยจำได้บ่ผู้ใดได้รับซองประปาน่ะสิมีตานั่นแหม
อ่าแม่นครับตาวัด
ตาของประทับวัดนั่น
อ่าครับ
เออ เป็นรูปสี่เหลี่ยมยายน้อยเบิ่งที่หมอออกมายายน้อยเบิ่งมันนับมี7แสน
ครับ
ป้านว่าซั่นยายน้อยว่า ตาประทับโรงพยาบาลยังสิมีหลายแสกแท้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออยายน้อยก็บ่ได้คิดอิหยังนี่ยายน้อยก็มานับเบิ่ง1
ครับ
2 3 4 6 7ว่าซั่นบาดนี้มันก็เป็นวงกลมมันเป็น70บ่ยายน้อยว่างวดนี้ ว่าอันกลมๆเด้ ยายน้อยคิดว่า
ค่ะ
เลข3ตัวยายน้อยสิซื้อ 370กับ70กับ1ตัวเดียวกัน71
ครับ
70มักบ่
อ่างวดนี้มันบ่ครับ
เออยายน้อยมักดิ
เอาครับมาฟัง
ค่ะ
ยายน้อยตีดิ
ตองวดมาตามตองวดด้วยครับท่านผู้ชมครับงวดนี้ของยายหน่อยฝันแม่น
เออ เออบาดนี้มื้อวานนี้นกมาบอกเลขอีกจักสิแม่นบ่แม่นอันนี้มันมาเข้ากันกับที่ว่าโรงพยาบาลผ่าตัดแล้วมันประทับตาให้น่ะนะ
ครับอืม
บาดนี้ยายน้อยนั่งอยู่มื้อวานนี้นั่งอยู่นกตัวเก่าหั่นล่ะมันมา
ครับ
ก็บอกซะแม่นบ่แม่นก็ซื้อโลดบ่อำดอกบ่เอาผู้เดียวดอก
อ่า
ค่ะ
ครับ
บาดนี้มันมาตัวเก่าล่ะสีเก่ามันมาอยู่มันมาว่า7เออมันว่าจั่งซี้10 เจ็ดมันว่า
10
10 7มันว่าจั่งซี้แหม
7 โอ
นก้ตัวเก่านั่นแม่นบ่แม่
นกตัวเก่านั่นล่ะนกที่มันบอก 97นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
มันว่า10เว้าว่าแม่นภาษานกเขาว่าเป็นคนคักๆ 10มันว่าเจ็ด
อืม ครับเอากับเขากับเลขที่ฝันมาแม่
มันก็เข้ากันนั่นล่ะยังว่า
อ่าครับอืม
มันก็มาเข้ากันกับเลขฝันนั่นล่ะยังว่า
อืม
บัดยายน้อยว่าโอ๊ยกูสิบอกเพิ่นบ่น้อบัดยามเลขกันนั่นกูอำไว้บัดเลขมันถูกกันก็บ่อยากบอกหลายโตบอกหลายโตมันก็เสียเงินหลายจั่งซี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจก็บ่ได้บังคับจั่งซี้นะแม่นบ่ล่ะบ่าวเฒ่า
ค่ะ ค่ะ
แม่นครับ
แม่นบ่ล่ะแหม่ม
แม่นจ้ะ
มักจั่งตามเนาะครับบ่มักก็ผ่าน
ครับ นั่นล่ะ
<chuckles> ครับ
ว่าบางยายน้อยก็เสียใจอยู่ว่าโอ๊ยคือบ่บอกเขาเจ้าโลดน้อบัดเลขออกมาจั่งมาคิดพ้อโอ๊ยคันซั้นกูบอกเขาเจ้า
เอาตอนหลังหลังหวยออกก็ยังนึกพอครับเอ้า คุยกับยายหน่อยเพิ่นมานกมาบอกเพิ่น
แม่นค่ะ นั่งเว้ากัน
คือเว้าชัดเว้าคือคนบอกแท้
ค่ะ
<laughs>
97 97 97ก็จังว่า
นั่นล่ะนั่นล่ะว่าซั่นล่ะบ่าวเฒ่าเจ็ด
โอ้ยก็จังว่า
แต่ว่าก็บ่ได้ลงคลิป
นี่ลากเสียงเลย
ครับ
คือจั่งนี่ล่ะคือจั่งงวด
<laughs> ค่ะ
อ่า
นี่ล่ะ10บัดจั่งมาว่าเจ็ด
ครับ
10 7
อืม
10 7เอ้าว่าซั่นเว้าแล้วก็ไปเลยนกตัวนี้มันบ่มาเป็นหมู่ดอกมันสิมาผู้เดียวมันนกตัวนี้
อ่า
ค่ะ
ปีกายมันเคยบอกยายน้อยสามเที่ยวเดะปีเดียวบอกสามเที่ยมันสิ
ครับ อืม
ค่ะ
มาบอก91เออ91แล้วก็86แล้วก็72
ครับ
ค่ะ
ยังอยู่อีกงวดหนึ่งคันเข้างวดนี้ยังอยู่อีกงวดหนึ่งมันมีมาปีกายมาสามเที่ยนกตัวนี้
อ่า และเลขความฝันเนี่ยของยายหน่อยให้ตัวใดกว่าครับเลขความฝัน
อันนั้นเลขความฝันนั่นว่าหมอเขามาผ่าตัด
ครับ
ผ่าตัดตั้งแต่ตีนราวนมไปฮอดกระหม่อมแล้วบัดนี้หมอเขาเลยแหวกท้องยายน้อยออก
ครับ
แหวกท้องยายน้อยออกเขาว่าประทับตาผ่านแล้วเด้อว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
เออแล้วเอาใบนั้นมาให้ยายน้อยเซ็นว่าเห็นโรคแล้วเห็นพยาธิเอาพยาธิออกแล้ว เอาไปเซ็นบัดเพิ่นสิเซ็นยายน้อยเพิ่นเหลียวเบิ่งอยู่หม้องกระดาษนั่นมันเป็นวงกลม วงกลมแม่นบ่มันสิมีเป็นแสกหนึ่งสองสามเขาว่าเซ็นให้มันเบิดเด้อนี่
ครับ
ค่ะ
เขาว่าเขาประทับตาใส่นี่ห้วย เลขศูนย์อยู่กลางว่าแม่นแดงอยู่ครึ่งอยู่เว้ย
อ่าโอ้
อยู่กลางอันคิดแสกนั่น
ครับ
โอ้ แดงจึ่งครึ่งเลยแม่นบ่
อืม
โอ้
เป็นแดงเลย
อ่า
เออแล้วความคิดยายน้อยว่าคันหลักร้อยนี่คันหลักร้อยวันสามยายน้อยสิเอาหาสามใส่เด้
สาม
งวดนี้370ยายน้อยสิซื้อ
370
อืม7071เลขนกคือเก่า
7071 เด็กนก71 17 17
<laughs> เออ เออ 17มันบอก
เนาะ กับอืม
17เด็ก107 17
เออ ค่ะแม่นอยู่
อ่า 107
เออ
เออก็เข้ากัน
10 เด้เพราะว่าแกว่า17
อ่า กับ
ค่ะ
17แกว่าตัวเลขของยายน้อยนี่ ยายน้อยว่าหลักร้อยยายน้อยสิเอาสามใส่ ยายน้อยว่า
ครับ
307 คันว่าผ่าตัดเฮาน้ำ4ก็407ก็ได้เด้
อืม อ่า ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อย่างความคิดของยายน้อย
ครับผม
แต่ว่าหามันคือสิบ่มาอีกหรอกหลักร้อยยายน้อยเฮาก็ซื้อกลับไปกลับมาโลด
ครับ
ค่ะ07703773
แล้วก็ติดเลขนกบอกน้ำ7117
อืม 71
เนาะครับ
นั่นล่ะเท่านี้ล่ะเลขยายน้อย
พอหลังหวยออกเสียดายโอ้นั่งคุยกับยายน้อยเพิ่นก็บอกอยู่เด้อว่าเลขนกบอกเด้อ97 97 97ครับ
<laughs> ยายน้อยย่างออกไปแล้วยายน้อยสิไปซื้ออยู่ว่ายายน้อยว่าสิซื้อ100,000เขาเจ้าว่ามันจ่าย
อ่า ครับ อืม
50%
อ่า
โอ้ยบอกแม่มันดอกบอกก็บ่ได้อีหลีแหล้ว
อืม <laughs> ครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ
เจ็ดอันนี้เพิ่นนำอยู่เนาะ
ค่ะ
เนาะเลขนกเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นล่ะ ตัวยายน้อยมักอยู่เดะนี่ตัวนี้
ตัวนั้น770บ่
อา
70บ่ครับผม
ยายน้อยมักอยู่เดะ
อ๋อ 7007ครับผม
นี่หลักร้อยเอาสามใส่นี่
ครับ
เพราะว่าวันสามเอาสามใส่ซื่อๆดอกว่าวัน
อ่า
ค่ะ
สามแต่ว่าทันได้เบิ่งเลขทิศน้อยดาวเรืองอยู่งวดนี้
ครับ
ทันได้ไปเอานำเลา
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวไหนครับ
โอ๊ย96 97คักๆนี่แหล้ว 906แล้วก็มาเจ็ดกับมาห้าเด้แม่ม
บอก
หนูเบิ่งในตารางอยู่ เพิ่นส่งมาให้หนูอยู่แต่ว่าหนูบ่ได้ลงคลิป
อื ม
เด้
แต่ว่าของเพิ่นเข้าฮอดสามตัว
แต่งวดนี้ อืม
เข้าฮอดสามตัวนั่นแหล้วเพิ่นก็จั่งซี้เด้ที่ยายน้อยให้เบิ่งแม่มเขามันเฮ็ดมีศูนย์แม่นบ่
ค่ะ อืม ค่ะ
มีหนึ่งอยู่นี่แม่นบ่มีเจ็ดอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
มีห้าอยู่นี่
แม่นค่ะ
นี่มันเบิ่งให้เรามันว่าตัวนี้เป็นตัวนั้นเยนี่มันวงเลขสามอยู่นี่แม่นบ่งวดบางหนึ่งหั้นแม่นบ่
ค่ะ
เอาสามวินนี่เลยเย้ยคันเจ้าบ่มักมันว่าบ่มันบอกเรา
ส่วนมากพ่อน้อยเพิ่นเฮ็ด คันเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นั่น
บ่แม่นหกบ่แม่มอยู่นี่ตัวหนึ่งเอออยู่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่
สาม แม่น พ่อน้อยเฮ็ดแบบนี้แสดงว่าสามของเพิ่นนี่สิเป็นหลักร้อย เพิ่น
แม่น
ได้คุยกันกับเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ทันเข้าไปหาเพิ่น
แต่ว่างวด นี้ยายน้อยบ่ทันได้ไปเอา
ค่ะ
นี่งวดบางหนึ่งหั้นก็ยังบอกว่าแม่มเข้ากันกับเลขยายน้อยอยู่เด้อนี่
ค่ะ
มันมาถูกเลยเด้เลขที่เฮาที่น้อยนี่นี่
ค่ะ
นี่เลขมันเห็นบ่
แต่ว่า เลขของพ่อน้อยนั่น คันผู้ใดจับเป็นก็ได้ ค่ะ
เขาก็บอกว่ายายน้อยถูกนำเขาซุงวดเพราะว่าเลขมันมาเข้ากัน
สิ แม่น
มันก็บอกอยู่เดะยายเจ้าซื้อโลดเด้อเจ้าซื้อซุมสี่ตัวนี่วินคันเจ้าบ่มักเจ้าก็ออกเจ้าตัวนี้มาวินโลดคันว่าสาม
ค่ะ จ้ะ
เจ้าของมักอยู่แล้วนี่53งวดบางหนึ่งหั้น
ค่ะ
แล้วงวดนี้เพิ่นท่านให้เห็นบ่ครับของพ่อน้อย
บ่ทันได้ไปเอาหัวแต่
โอ้
ค่ะ
ว่างวานไปอุดรมา 3 ทุ่มเด้อมื้อ
ครับ
ค่ะ
คืนนี่
อืม
พ่อน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยว่าง ก็เลยบ่ได้เข้าไป
ครับ
ค่ะ
เอาของเงี้ยหน่อยนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เลขนกนี่71นี่นี่
เลขนก71 17 17 7117กลับไปนำบ่เป็นหยังหรอกครับ
17 นกบอกว่า10 7 หามันเป็นจั่งซี้
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่า
เลขนกเนาะค่ะ
<laughs> อา
เข้ากันกับเลขความฝันเนาะ <chuckles>
เออ
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมครับ
70นี่ มากหลาย
ครับ
ตัว 73นี่คือตัวรอง
70 อืม
73
ครับ เอาครับท่านผู้ชม
ค่ะ สำหรับตัวเลขของยายน้อยฝันแม่นเนาะค่ะงวดวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2565เนาะค่ะ เพิ่นให้ตัวเดียวหางเดียวเนาะค่ะ มี307เนาะค่ะ ตัดออกก็มี07 37 73 70แล้วก็17เนาะค่ะสำหรับตัวเลข70นี่ตรงกันกับเลขนกบอกเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วนี่นกก็บอกแต่ว่าแม่หมูก็บ่ได้นำเสนอเนาะค่ะ ค่ะงวดนี้ก็เลยเอามา ปั่นท่านผู้ชมนำเนาะค่ะเพื่อท่านใดที่ชอบเนาะค่ะท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ นกบอกแม่น้อยว่า17เนาะค่ะเนาะค่ะ ให้ฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะแม่น้อยเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่1มีนาคมพศ2565เนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะโศกๆมันๆสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ ขอตัวก่อนเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ